มาเอาละครับเราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับคุณผู้ชมกับ Feed and Go ใน part ที่ 137 ต่อจากคลิปที่แล้วกันแบบสดสดร้อนๆเลย ตามที่ผมได้บอกไว้ท้ายคลิปนะครับว่าในคลิปนี้เราจะมาเล่นตัวดึกดำบรรพ์ตัวใหม่กัน ปรบมือ เขาเรียกกันแบบยำๆช้างน้อย <laughs> ว่าไม่แค่ พุทธบิวพุทธบิว คงลุงข้างหลังข้างหลังข้างอะไรใครเป็นสังขัง <laughs> อะไรเนี่ย
โอ้ยเนาะ
บาซิโลซอรัสหรือที่แปลว่ากิ้งก่าเป็นสกุลของวาฬอาร์คิโอซีเต้ยุคก่อนประวัติศาสตร์ขนาดใหญ่นักล่าจากยุคอีโอซีนตอนปลายประมาณ 41.3 ถึง 33.9 ล้านปีก่อน การค้นพบในอียิปต์นักวิทยาศาสตร์พบหลักฐานซากวาฬโบราณขนาดใหญ่มีปลาและวาฬชนิดอื่นเต็มกระเพาะ บาซิโลซอรัสเป็นบรรพบุรุษของวาฬในยุคสมัยปัจจุบัน จากการวิเคราะห์กระดูกที่พบในบริเวณที่เรียกว่าหุบเขาแห่งวาฬใกล้กรุงไคโรประเทศอียิปต์ทำให้เชื่อได้ว่าบาซิโลซอรัสและยาลาลาเหยื่อ <laughs> กำลังเท่เลยโอ้ยแหม บาซิโลซอรัสล่าเหยื่อที่ใหญ่กว่านั้นซึ่งรวมถึงวาฬชนิดอื่นด้วยโอ้หมดกันความเท่ที่สะสมมา <laughs> และในตอนนี้บาซิโลซอรัสก็ได้มาอยู่ตรงหน้าของเราแล้วครับคุณผู้ชม ตันตันนี่ มา บาซิโลซอรัสวาฬดึกดำบรรพ์ ย่า บรรพบุรุษของวาฬยุคปัจจุบันคุณผู้ชมเอา นึกว่าไม่ไปซะแล้ว <laughs> เดี๋ยวคุณผู้ชมเดี๋ยว คุณผู้ชมสังเกตอะไรผิดแปลกหรือเปล่าครับ เนี่ย คือ ผมกดว่ายแบบปกติไม่ได้กดว่ายเร็วเลย <laughs> แล้วถ้าเพิ่มว่ายเร็วเข้าไปด้วยนี่ <laughs> แหม คือเอาตรงๆนี่ว่ายเข้าไปล่อแบบ กัดฉันไม่โดนหรอกกัดฉันไม่โดน <laughs> ว่ายแบบธรรมดาเมกะโลดอนก็ว่ายตามเราไม่ทันแล้วแต่เดี๋ยวก่อนโอ้โหโอ้โห ขออีกทีกลับมาใหม่สิโดลูดอนมา เลเวล1เลือด309 5นี่มาแกคืออาหารฉันอ่ะ <laughs> เอาเรียบร้อยเลย ง่ายอีกแล้วครับคุณผู้ชมง่ายอีกแล้วโอ้โหเดี๋ยวหยุดกินก่อน โอเคครับโล่ง <laughs> ไม่ได้ไม่ได้คือเราจะเสี่ยงไม่ อย่ามาแย่งฉันสิโดลูดอน ไม่นะไม่นะชิ้นนี้อย่า ฉันต้องได้คุณผู้ชม ฮาเวล แม่อย่างน้อยก็5ละมาขอคืนแล้วกัน <laughs> จงหยุด เรียบร้อยเอาโธ่ มากิ๊กจิกเนื้อฉันไปสุดท้ายฉันก็เอาคืนจากแกอยู่ดี <laughs> ตามหลักแล้วแกคืออาหารของฉันโดลูดอนเพราะว่าฉันคือบาซิโลซอ มา มากันให้ครบเลยมา <laughs> จะได้จบกันไป โดคุณผู้ชมโดนี่แค่เริ่มต้นอย่าบอกนะว่าจะจบคลิปเร็ว <laughs> เผลอๆเนี่ยคือไปท้ารบกับเมกาโลดอนได้แล้วคุณผู้ชมเลเวล15เลือด 1,300 โอ้โห 1,600 อ่ะไป มันไปไหนแล้ว <laughs> อยู่นี่นี่เองเมกาโลดอนโอ้ยอุ้ยฉันขอท้ารบกับแกโอ้ยโอ้ยไม่ สงสัยเราจะมาเร็วเกินไป <laughs> บาซิโลซอรัสผู้ซึ่งย้อนกลับมาจากอนาคตอาจไม่ไกลมากนักแต่เมื่อกี้นี้ต้องบอกว่ากลายเป็นอดีตไปแล้วนะครับ รีบไปอนาคตเกินไปหน่อยก็เลยสวรรคตอย่างที่เห็น มันยังไม่น่าไหวนะครับคุณผู้ชม <laughs> นี่เลยบรรพบุรุษของวาฬโอ้โหนี่พุ่งเข้าไปกัด <laughs> ไม่ เอา คือ อ้าวตายด้วย <laughs> โอ้ยเหมือนแรงดึงดูดมันดูดเราไปนาวานตัวเมื่อกี้นี้ โอ้โหดูดออกแมป เรียบร้อยเลย <laughs> นี่แหละครับคุณผู้ชม ผลพวงของการยุ่งกับระบบเวลาเราย้อนเวลาเพื่อมาแก้ไขอดีตอนาคตมันเลยพัง พังไปเลย <laughs> แต่ก่อนที่เราจะพุ่งออกแบบไปเมื่อกี้นี้เหมือนผมจะเห็นร่างในร่างของผมอีกทีซึ่ง ชัดเลย ชัดเลย เราอยู่ในร่างของฉลามผี <laughs> โอเคครับ ซึ่งตัวที่เราจะมาลองก็คงจะพุ่งออกไปเหมือนเรา <laughs> อันนี้น่าจะเกิดใหม่ ไม่พุ่งเด้อ เสียวแกพาพุ่งเหลือเกินเนี่ยมา นาวานเอาละเรามาสะสางเรื่องเมื่อกี้นี้กันดีกว่า เรียบร้อยครับคุณผู้ชม ง่ายดาย <laughs> โอเคครับสวยมา ขอเลเวลฉันคืนเถอะ อะ ดีเลยดีเลยจะได้ไม่ต้องไปหานะแมวน้ำนะ อะโธ่คิดจะมาแย่งเนื้อฉัน ไม่มีทางซะหรอก อาจารย์ เดี๋ยวเงาข้างหลังไม่ต้องมานะเงาข้างหลังอย่าเพิ่งมาขอวาฬเพชฌฆาตก่อนอู้น่าจะทันการอยู่มันมาแล้วคุณผู้ชม ทันไหมต้องทันอย่าอาปากสิโอเคได้อยู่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  <laughs> กวาดมา เหมือนว่ามันจะต้อง ตีลำกว้างอยู่คุณผู้ชมกว่ามันจะหันมาหาเราได้ทันยังไงก็ทันคุณผู้ชม เอาละชิ้นจะ มันไม่ได้ตีลำมาหาเราคุณผู้ชมมันตีลำไปนู่นเลยโอ้ยเอาละเอาละเด้อ นี่ใส่ก่อนได้เปรียบ <laughs> มา มองเท่งไหมฮะ เอาอีกแล้วครับคุณผู้ชมเอาอีกแล้ว <laughs> damage 57แต่เหมือนว่าเราจะกัดมันถี่เกิน มันก็เลยไปหวานเร็วแบบนั้นเลยโอ้โห ง่าย จริงๆเมกาโลดอนเราก็อาจจะสูสีแล้วล่ะตอนนี้ <laughs> โอ้ ดู จะ30ไหมเนี่ยคุณผู้ชมโอ้โห จะเหลืออะไรล่ะ <laughs> แล้วคือตอนนี้ก็โอ้โห ตัวใหญ่มาเริ่มเบอร์เติมเลยครับ นี่ <laughs>
A few moments later.
เอาล่ะครับคุณผู้ชมหลังจากที่ผมเล่นมาสักพักมันก็ทำให้ผมรู้ว่าเราค่อนข้างเก่ง เก่งแบบตั้งแต่เริ่มต้นเลเวล1 <laughs> นี่ผมก็เลยทำการให้หมดจัด โอ้ว้าว <laughs> เดี๋ยวโอ้อันตรายอยู่นะมา นี่แหละครับผมก็เลยให้หมดมันจัดการทำทุกอย่างให้เลยให้ความสมดุลมันเท่าเทียม คุณผู้ชมเห็นข้างหน้าไหมครับเนี่ย <laughs> เดี๋ยวมันสมดุลกันตรงไหนเนี่ยโคโนโซตัวอย่างเล็กแล้วนี่ มันจะเข้ามาหาผมหรือเปล่า อีกที่โอนะครับมาสู้ได้อยู่ตัวใหญ่เหรอโอ้ยอึดโอ้ยถามจริง damage เป็นพันโอ้แม่ถ้ามันหันมากัดเราโอ้เรียบร้อยเลยเลือดยังไม่เต็มด้วย <laughs> นี่ รีบดูดโอ้ยเลเวล40คุณผู้ชม เอาล่ะโคโนโซข้างหน้าก็ขอหน่อยกันแล้วกัน โดนไหมเนี่ยคุณผู้ชมถามจริง <laughs> ฮะเดี๋ยวก่อน ทำไมรู้สึกว่าผมกัดมันไม่โดน มุมกล้องก็เริ่มมองไม่เห็นละ นี่แน่กัดโดนสิโอ้ เนี่ย <laughs> เกิดมาตัวบัลเริ่มบัตเติม เอาล่ะความสมดุล เอาโถจะสมดุลแค่ไหนกันเชียว <laughs> เลือดฉัน 8,000 โอ้ยตัวนี้ ขอลองเข้าไป โอ้ย แต่หนึ่งทีแตกคุณผู้ชม <laughs> เลเวล 47 แย่แล้วครับคุณผู้ชมตอนนี้เหมือนจะแย่แล้วครับ <laughs> จากที่จะให้ความสมดุลตอนนี้มันกลายเป็นว่าไม่สมดุลเลย <laughs> โอ้โห ทับ นี่ไง นี่ไง เจอบอสแล้วขอบอสก่อนเลยคุณผู้ชมเมกาโลดอนมา ก่อนหน้านี้วาฬสเปิร์มยังโดนฉันจัดการแบบง่ายดายแกเนี่ย คือผมสงสัยอยู่ว่าถ้ามันเกิดใหม่ มันจะไซส์เท่าเดิมหรือไม่ <laughs> เอาล่ะ ลองดูนะครับ เหมือนจะไซส์เท่าเดิมคุณผู้ชม ไม่น่ากลัวอะไรแต่ที่น่ากลัว <laughs> พวกข้างล่างนี้มากกว่าปู โอ้ยดูแม่ตัวไหนกัดเมกาโลดอนหรือว่าปู <laughs> อ้าวลงไประวังไม่รอดนะเมกาโลดอนโอเคต่อไป <laughs> คือผมต้องไปหาพ็อกนาโทดอนอีกหรือเปล่า <laughs> พอทุกตัวตอนนี้มันกลายเป็นบอสให้เราแบบ ท้ารบได้ทุกตัวเลยโอ้โห จ้า โอเคโอ้โห หัวค้อน <laughs> เกิดความไม่สมดุลอย่างหนัก ขอผ่านหน่อยนะครับผมขอผ่านหน่อยนะ <laughs> ไอ้นี่ไงนี่ไงโอ้โห มาเกิดอยู่นี่เดี๋ยวผมขอกลับลำก่อน เรามองไม่เห็นด้วยคุณผู้ชมฮะ ผมกัด พอกนาโทดอนแตกหรือว่า เจ้าตัวนั้นมันกัดแตก <laughs> ขอลองเข้าไปหน่อยก็แล้วกันโอ้โห damage 3,000 นี่มัน ยังคือมันยังไม่รู้สึก ไม่รู้ละ มารีบกัดรีบ มองเท่งไปละ <laughs> แต่ว่าหางมันยังกระดิกอยู่มันยังมีพิษที่หาง เกิดมานี่ใหญ่เท่าเดิมเลยมั้งเนี่ย <laughs> ไปแล้ว อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้กันก่อนกันแล้วกันนะครับคุณผู้ชมเอาไว้มาสนุกกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายจ้า นี่ผมโอ้ยโอ้ยนี่ผมว่าผมใหญ่แล้วนะ มันยังไม่ใหญ่กว่าผมอีก เกือบตาย บ๊ายบายจ้า บ๊ายบาย2 รอบแล้วเนี่ย